สำหรับดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับนะประมาณกลางๆเดือนมีนาจนถึงกลางๆเดือนเมษายนนะครับโอ้โหค่อมๆไปถึงช่วงสงกรานต์กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูกันนะครับอย่าปล่อยให้ชีวิตตัวเองค้างคาแล้วก็มาดูดวงกันไปเพลินๆนะครับนะเรามาดูไพ่นะสิบใบนะครับกับชาวราศีเมถุนนะครับอ่ะ ใบแรกนะเขาบอกโหการเงินตรงนี้เนี่ยแหมมันมีเรื่องให้ตัดสินใจในเรื่องการใช้จ่ายเนี่ยพอตัวเลยทีเดียว สำหรับเรื่องการเงินนะครับแหมมันเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ยนะ มีเรื่องให้เครียดนะเหมือนกดดันเห็นไหมแหม ก้มหน้าก้มตาเลยทีเดียวบางคนบอกก้มหน้าก้มตาหาเงินดิมึงจาน <laughs> นะพอเข้าใจนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะบรรยากาศแวดแวดล้อมตัวคุณเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ตัวคุณเองเนี่ยหาเงินนะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอ่าเขาเรียกว่า วิกฤตสร้างโอกาสละกันอืมผมมองงี้นะวิกฤตสร้างโอกาสนะใจเย็นๆนะครับสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยเขาบอกแหมบางทีเนี่ยอยากได้เงินก้อนใหญ่หรือแม้แต่ในเรื่องของโชคลาภเถอะมึงมาบ้างก็ดีนะเพราะอะไรบอกว่าเพราะที่ผ่านมาบอกโหคุณเนี่ยสู้ในเรื่องเงินทองเนี่ยหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะเหนื่อยยากนะเบื่อเหนื่อยเซ็งท้อนะแต่เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือนะจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะไอ้บรรยากาศอึมครึมมาคุนะหรือว่าคุแตกต่างๆนานาเนี่ยนะครับของชาวราศีเมถุนเนี่ยมันยังไม่หมดไปนะมันเป็นภาวะที่คุณเองเนี่ยต้อง อดทนนะฝ่าฟันนะครับสักพักใหญ่ๆเลยนะครับถึงจะนะหยิบจับในเรื่องของเงินทองได้นะครับเออเขาบอกว่าเอ้ยถ้าคุณตอนนี้นะมีเงินมีทองอยู่บ้างก็อย่า อย่าฟุ่มเฟือยดีกว่านะผมใช้คำนี้อย่ามือเติบในเรื่องการใช้เงินนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะก็ต้อง save save เงินเอาไว้นะ save save เงินนะครับ แล้วความคิดที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณนะ บอกแม่ไม่มีอะไรมากจานนะกูก็อยากสบายแหละกูก็อยากมีชีวิตที่ดีนะ อีกไม่นานอีกไม่นานใจเย็นนะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไพ่สรุปเนี่ยได้ไพ่ The World นะเขาบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยบรรยากาศมันก็จะเริ่มเป็นใจนะบรรยากาศมันก็จะเริ่มช่วยเหลือคุณนะครับแล้วก็ทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะมีบรรยากาศที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินการทองนะว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนนะครับนะในเดือนนี้ถึงค่อมๆเดือนหน้านะครับ